เอาเอาจากไหนวะกับแมงลุงต่ายก็หาแมงแต่วะฮึ
นัดไปแล้วนี่ตั้งแต่
โทรโทรหามันเบิ่งโทรโทรหาโทรโทรหา
ฮะ โทรไปแล้วมันบ่รับ
โอ้สายสุดแย่เลย
บ้ามึง
Say hi ทุกคน
เอา
ทุกคนกูขี่หยัง
ตายยากตายยากเนี่ยเฮ้ย
เออ
มึงทำหน้าซีเรียสอะไรกัน
เอา
ขนาดมียังโมง
เอ้า
ฮะ
ก็บ่ายสามสิบห้าก็นี่ไง
บ่าย
เป๊ะ
บ่ายสามสิบห้า
ก็บ่ายสามสิบห้าไง กูไม่ได้ตาบอดนะนี่ มึงบ้าหรือเปล่า
เอา
เอ้าไปดิ รออะไรนี่
นัดโอ้ยไปแม่มึงอย่างรถเขากับไปนี้มันล่ะ
เอ้ามึงปล่อยรถไปได้ไง
บ่าย
ก็ตรงเวลารถจะออกก่อนได้ไง
เอารถ ตรงเวลารถมันรถมันเลยเวลาออกแล้ว
บ่ายสามสิบห้ามาทำไมบ่ายสามสิบห้าเนี่ย
เออ
เอ้าก็กูมาบ่ายสามสิบห้าก็ถูกแล้วไหมล่ะ
เอา
เอียง
มึงงงอะไรนี่งงอะไรกัน
บ่ายบ่ายสามสิบห้า มึงมามาจากโมง
ก็บ่ายสามสิบห้าเนี่ย มันจะสามสิบหกแล้วเนี่ยมึงแหกตาดูดิเวลาเนี่ย
บ่ายสามสิบห้าใส่มันสาม มันสามบ่ายสามมันสี่หอดสี่โมงแรงแล้ว
คือมึงมาบ่นอะไรกู กูสายตรงไหน
โอ้ยยังขี่มาเบาอยู่เออ
สองชั่วโมงกว่า มึงฟังกูนะกูเข้าใจมึงอยู่กูหมายถึงบ่ายโมงสามสิบห้ามึงมาทำแปะอะไรบ่ายสามสิบห้า
เออ
อ้าวมึงไม่บอกว่าบ่ายโมงสามสิบห้า
เขาก็บอกอยู่ว่าบ่ายสามสิบห้า
มึงบอกว่าบ่ายสามสิบห้ามึงอย่าเถียงดิ
กู
มึงโง่หรือเปล่า
เถียงอันนี้กูเขาบอกอยู่ดีเด้
มึงสองคนเถียงกูทำไมเนี่ย
กูเว้นวรรคแล้วบ่ายสามสิบห้า
โอ้ย เออ
ก็นี่มันบ่ายสามสิบห้า ยังไม่สี่โมงเย็นเลย แล้วมึงปล่อยรถออกไปก่อนได้ยังไง
เขาบอกว่า
มึงโอ้ย
เขาบอกว่าบ่ายโมง
โทรไปก็ไม่รับโอ้โห
ทริปล่มเพราะมึงสองคนเนี่ย
เอา
ไม่เกี่ยวลมเพราะมึงอ่ะ
ล่มเพราะกูได้ยังไงกูมาตรงเวลาแล้ว
ก็มึงมึงไม่ตรงเวลา
เนี่ยมึงเถียงกันเนี่ยเป็น
ไม่ต้องไปไหนแล้ว
มึงอ่ะมึงอะไรไม่ตรงเวลา
ไม่ต้องไปไหนแล้วเนี่ย
เออ
ไปมึงเตรียมตัวไปอาตามีกับกูคืนนี้ไปจบ
ไป
อะไรนี่ พวกมึงก็สื่อสารผิด
ไปรีบอาบน้ำไป ไปรีบอาบน้ำเลย
พวกมึงก็สื่อสารผิดอะไรนี่
สื่อสารผิดอย่างเขาก็บอกว่าบ่ายสามสิบห้าเขาบอกเขาเว้นวรรคอยู่ตอนบอกมึงเขาบอกว่าตอนนั่งเมื่อคืนน่ะ บ่ายสามสิบห้ามึงมึงเมาเหล้าจังสิล่ะ
มึงไม่บอกว่าบ่ายโมงไง มึงบอกว่าบ่ายสามสิบห้า
อ่ะกูก็นึกว่ามึงจะฉลาดไงกูนึกว่ามึงสิฉลาดไง
กูก็นึกว่าบ่ายสามมึงมึง มึงมึงมึงกลับไปเรียนประถมใหม่ไป
กูสิหูบอกมึงโง่ปะนี่มึงก็โง่มึงโง่ปะนี่แหละมึงน่ะ
กูไม่เที่ยวแล้วกูพอพอ
เข้าเข้าเข้ากู
ไปหนีมึงอ่ะ
กูกู
ไอ้พวกโง่สื่อสารไม่เข้าใจ
บ้า มึงอะโง่
ไม่เอาพอพอ
โอ้ย
มีเพื่อนโง่อย่างพวกมึงนี่ไม่เอาหรอก
ไปโหลดไปหาบุรถสามหลอเมื่อมึง
กูไปเที่ยวแต่กูพอแล้ว
ไปไปโหลดไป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 โหลดไป
ไอ้โง่เอ้ยปล่อยให้รถออกไปก่อน
ไปเลยไป